เรื่องเสียงจากปลายทาง ตอนที่1งานด่วนปลายทาง กลางดึกวันศุกร์เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นในขณะที่พงเตรียมตัวจะเข้านอน ปลายสายเป็นเสียงชายแปลกหน้า เสียงห้าวแหบแต่ฟังดูแน่วแน่ พง ตอนนี้เฮียได้งานด่วน ขนของคืนนี้ออกเดินทางทันทีเลย ไปส่งของที่ชื่อหมู่บ้าน พรานเงา จังหวัดเลย ค่าจ้าง2 เท่า พงลังเลอยู่ครู่หนึ่ง ไม่เคยได้ยินชื่อหมู่บ้านนี้มาก่อน แต่ด้วยค่าจ้างที่สูงผิดปกติ และช่วงนี้งานก็หายาก เขาจึงยอมตกลง เที่ยงคืน พงขับรถบรรทุกออกจากเขตกรุงเทพ เขาไม่รู้ว่าต้องไปถึงไหนแน่ ๆ เพราะพิกัดที่ได้มานั้นไม่ขึ้นใน Google Maps ปลายทางเดียวที่เขามีคือ ลายมือขยุกขยิกบนกระดาษแผ่นหนึ่ง หมู่บ้านพรานเงา ตรงไปจนเจอทางลูกรัง เลี้ยวขวาเมื่อเห็นต้นโพคู่ ขับต่อไปจนสุดทาง ระหว่างทางวิทยุในรถที่ไม่ได้เปิดเองกลับส่งเสียงขึ้นมา ช่วยด้วย ได้โปรด พงขมวดคิ้ว ปิดวิทยุทันที แต่ไม่ถึง10 นาที เสียงเดิมกลับมาอีก พง ได้ยินไหม ช่วยฉันด้วย พงหันไปดูหน้าปัดวิทยุ มันดับสนิท เขารู้สึกขนลุกวาบ รีบเปิดกระจกให้ลมพัดไล่ความอึดอัด แต่แล้วสายตาก็เหลือบไปเห็นเงาแวบหนึ่งตรงกระจกหลัง คล้ายใครบางคนนั่งอยู่เบาะหลัง เขาตกใจเบรกกระทันหัน เงานั้นหายไป เขาลงไปตรวจรอบรถ ไม่มีใครอยู่จริงๆ เขาพยายามปลอบใจตัวเองว่าแค่เหนื่อยเกินไป กาแฟก็หมดฤทธิ์แล้ว แต่ขณะที่กำลังจะขึ้นรถ เสียงหนึ่งกระซิบจากข้างหู ขอบคุณนะ ที่มารับฉันกลับบ้าน เขาหันขวับ ไม่มีใคร ทันใดนั้น GPS ที่เงียบมาตลอดทาง กลับขึ้นเส้นทางใหม่นำทางสู่หมู่บ้านพรานเงา แม้ไม่รู้ว่ามาได้ยังไง แต่พงตัดสินใจขับต่อ โดยไม่รู้เลยว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียวในรถอีกต่อไป
ตอนที่2ทางที่ไม่มีในแผนที่ ฟ้ารุ่งสาง แต่ท้องฟ้ายังเป็นสีเทาหม่น คล้ายกับว่าพระอาทิตย์ไม่กล้าขึ้น พงขับรถตามเส้นทางใน GPS ที่ไม่เคยมีมาก่อน เส้นทางถูกปูด้วยกรวดเก่าและใบไม้ร่วง เสียงยางบดบนทางลูกรังดังอย่างไม่สม่ำเสมอ สองข้างทางมีต้นไม้ใหญ่ทึบหนา มืดครึ้มราวกับเดินเข้าอุโมงค์ ระหว่างทาง เขาเห็นผ้าแดง ผูกอยู่ตามต้นไม้ทุกต้น เป็นผ้าผืนยาวสีซีดเหมือนผ่านฝนมานานปี ทุกผืนผูกด้วยปมเดียวกัน และชี้ไปในทิศทางเดียว ปลายทางของเขา 7:30 นาที เขาเจอต้นโพคู่ขนาดมหึมา ยืนต้นกลางทาง เหมือนเฝ้าทางเข้าไปยังโลกอีกใบ เขาหยุดรถมองดู ป้ายไม้ผุเขียนด้วยลายมือหวัดๆ ยินดีต้อนรับสู่หมู่บ้านพรานเงา เขาขนลุกแต่ก็ยังขับต่อไปตามป้าย สังเกตว่าเส้นทางข้างหน้าไม่มีเสาไฟ ไม่มีบ้าน ไม่มีป้ายสัญญาณใดๆ จนกระทั่ง เขาเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งยืนข้างทาง เด็กใส่ชุดนักเรียนเก่าๆ แต่หน้าตาเหมือนไม่มีอารมณ์ใดๆอยู่เลย พงหยุดรถเปิดกระจกถาม น้อง น้อง บ้านอยู่แถวนี้หรอ เด็กหญิงมองหน้าเขานิ่งๆ แล้วพูดเบาๆ เขารออยู่แล้ว ก่อนจะหันหลังแล้วเดินหายเข้าไปในป่าทึบ พงรีบลงจากรถเดินตาม แต่ไม่เจอแม้แต่รอยเท้า พอกลับมาที่รถ ที่นั่งข้างคนขับ กลับมีรอยเปียกเป็นรูปมือน้ำพาดอยู่บนเบาะ 8:15 นาที ในที่สุดก็ถึงหมู่บ้านพรานเงา บ้านไม้เก่าๆเรียงรายสองข้างถนนดิน ไม่มีใครใช้โทรศัพท์ ไม่มีเสาอากาศ ไม่มีแม้แต่เสียงหมาเห่า คนในหมู่บ้านแต่งตัวโบราณ คล้ายภาพจากอดีต ไม่มีใครแสดงความตกใจที่เห็นรถของเขา ชายแก่คนหนึ่งเดินเข้ามาหา ชะโงกหน้ามองเข้าไปในรถก่อนพูดว่า ครั้งสุดท้ายที่พงมาก็ขับรถคันนี้เหมือนกัน แล้วก็ไม่เคยได้ออกไปอีกเลย พงหน้าเจื่อนรีบถามกลับ ผมไม่เคยมาเลย นี่คือครั้งแรก ชายแก่เพียงยิ้มแปลกๆ แล้วชี้ไปที่กระจกข้างรถ งั้น เธอน่ะ ที่นั่งข้างๆแกตอนนี้ เป็นใครล่ะ พงหันขวับไปมองเบาะข้างคนขับ ไม่มีใครอยู่ แต่เงาบางอย่างสะท้อนในกระจก คือผู้หญิงในชุดขาว ผมยาวถึงเอว และแววตาเศร้า เธอจ้องเขา และยิ้มอย่างรู้จักกันมาก่อน
ตอนที่3ของบางอย่างในรถ หลังจากเหตุการณ์ในหมู่บ้าน พงษ์รู้สึกเหมือนตัวเองกำลังหลงอยู่ในความฝันที่ไม่มีทางตื่น เขาไม่อาจหาคำตอบได้ว่า คนที่นี่พูดจริง หรือแค่เล่นกลกับเขา แต่ที่แน่ๆ เขารู้แล้วว่ามีบางอย่างอยู่ในรถของเขา 9 นาฬิกาตรง พงขับรถเข้าไปลึกกว่าเดิม ภายในหมู่บ้านมีลานว่างขนาดเล็กที่ชาวบ้านบอกให้เขาจอดรถไว้ หญิงชราคนหนึ่ง ชื่อยายก้าน เดินมาหาเขาและถามอย่างแผ่วเบา ของในรถแกน่ะ ยังอยู่ครบไหม พงขมวดคิ้ว หมายถึงพัสดุที่ให้มาส่งใช่ไหมครับ ยายก้านไม่ตอบ เพียงยื่นลูกกุญแจหีบไม้ให้เขา เอาไปเปิดดูด้วยตัวเอง แล้วอย่าหนีนะ เพราะต่อให้วิ่งออกไป แกก็จะกลับมาเริ่มที่นี่อีกอยู่ดี พงเดินอ้อมไปด้านหลังรถ มีผ้าใบคลุมไว้แน่นหนา เขาค่อยๆแหวกออก และเห็นหีบไม้โบราณ สีเข้มสนิท ราวกับถูกฝังไว้ในดินมาหลายสิบปี เขาเสียบลูกกุญแจลงไป เสียง แกรก ดังเบาๆ พอเปิดออก ข้างในไม่มีสิ่งของ ไม่มีเครื่องใช้ ไม่มีศพ มีเพียงกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่งวางอยู่กลางหีบ บนกระดาษเขียนด้วยหมึกจางๆว่า เมื่ออ่านถึงตรงนี้ จงจำไว้ว่าเธอยังอยู่ และเขาจะจำไม่ได้จนกว่าจะสายเกินไป พงกำกระดาษแน่น สับสนกับข้อความนั้น ทันใดนั้นเอง ลมแรงวูบหนึ่งพัดผ่าน ฝุ่นปลิวตลบ แล้วเมื่อเงยหน้าขึ้นมา เขาเห็นเธอ หญิงสาวชุดขาวผมยาวที่เขาเคยเห็นในกระจก ยืนอยู่หน้ารถบรรทุก เธอพูดกับเขาเป็นครั้งแรก พงษ์จำฉันไม่ได้เลยเหรอ วันนั้นฝนตกหนัก เธอบอกจะกลับมา แต่ก็ขับหนี ปล่อยฉันไว้ตรงนั้นกับเลือดที่ยังอุ่นอยู่ พงถอยหลังหัวใจเต้นแรง ภาพในหัวเขาเริ่มไหลย้อนกลับมา ฝน ถนนลื่น เงาร่างผู้หญิงบนทางเปียก เสียงเบรกกรีดร้องแล้วเงียบงัน เขาปวดหัวแทบแตก ร่างทรุดลงข้างหีบไม้ 9:30 นาทียายก้านเดินมาหาเขาอีกครั้ง แกจำได้แล้วสินะ แต่ความทรงจำพวกนั้นมันไม่ใช่ของตอนนี้ มันเป็นของเมื่อ3 ปีที่แล้ว ที่แกขับรถเส้นนี้ แล้วเลือกที่จะไม่หยุดรถ แม้เห็นเธอร้องไห้อยู่กลางถนน พงสั่นเทา ผมไม่เคยจำได้เลย ยายก้านเพียงพยักหน้า เพราะเธอยังไม่ยอมไป และแกก็ยังไม่เคยขอโทษเธอสักคำ เสียงวิทยุกลับมาเปิดเองอีกครั้ง พงษ์อย่าเพิ่งไป ฟังฉันก่อน และครั้งนี้ เขาจำเสียงเธอได้ทันที เสียงของออน คนที่เขารักที่สุด และเป็นคนที่เขาทิ้งไว้ตายข้างทาง
ตอนที่ 4 ความจริงใต้แสงจันทร์ ค่ำคืนมาเยือนอีกครั้ง แต่หมู่บ้านพรานเงากลับไม่มีแสงใดนอกจากแสงจันทร์ พงษ์นั่งอยู่หน้าหีบไม้ ใบหน้าหมองหม่นกับความทรงจำที่หวนกลับมา เสียงของออนยังดังวนเวียนในหัว เสียงที่เขาคิดว่าจะไม่ต้องได้ยินอีก วันนั้น เธอสัญญาณจะกลับมา แต่พอฉันหล่นจากรถ เธอแค่เหยียบคันเร่งหนีไป เขาเริ่มยอมรับกับตัวเอง ว่าเหตุการณ์นั้นเคยเกิดขึ้นจริง 4 ทุ่มตรงยายก้านพาเขาไปยังลานพิธีกลางหมู่บ้าน ที่นั่นมีเสาศิลาปักอยู่ตรงกลาง ล้อมรอบด้วยผ้าสีแดงหลายสิบผืน ปลิวไสวไปกับลม ทุกคนในหมู่บ้านยืนล้อมรอบเขาเงียบๆ ไม่มีใครพูด ไม่มีใครยิ้ม ไม่มีใครแม้แต่กระพริบตา พงถามเสียงสั่น พวกคุณคือใครกันแน่ ใหญ่ก้านตอบด้วยเสียงเรียบ เราคือคนที่ถูกลืม คือเงาอดีตของผู้คนที่ไม่ยอมจำ และที่นี่คือหมู่บ้านที่ดึงคนอย่างแกกลับมา เผชิญความจริงก่อนที่จะสายเกินไป จากเงาไม้ใหญ่ด้านหลัง เสียงฝีเท้าเบาๆดังขึ้น ออนเดินออกมาช้าๆในชุดขาวเปื้อนดิน ใบหน้าเธอซีดเผือด แต่ยังคงงดงามเหมือนเดิม ดวงตาเต็มไปด้วยความผิดหวังและเจ็บปวด ฉันไม่ได้อยากให้เธอทรมาน แค่อยากให้เธอยอมรับ ไม่ใช่หนีมันมาตลอด3 ปี พงน้ำตาซึม เขาทรุดเข่าลงตรงหน้าหล่อน ฉันขอโทษ ขอโทษที่ไม่ได้หยุด ขอโทษที่กลัว ขอโทษที่ปล่อยเธอไว้ ออนยื่นมือมาสัมผัสเบาๆที่ไหล่ของเขา แค่นี้ก็พอแล้ว ทันใดนั้น แสงจันทร์เหนือหมู่บ้านเริ่มสว่างจ้า ลมสงบลง ผู้คนในหมู่บ้านเริ่มหายไปทีละคน เหลือเพียงเงาว่างเปล่ากับผ้าแดงปลิวบนเสา ใหญ่ก้านหันกลับมามองพงเป็นครั้งสุดท้าย แกทำในสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่มีวันกล้าทำ คือขอโทษวิญญาณที่รอคำขอโทษ มานานกว่าชีวิตจะจำได้ เที่ยงคืน พงหมดสติลงหน้าหีบ เช้ามืดวันใหม่ เขาตื่นขึ้นมาอีกครั้งบนถนนหลวงเส้นทางปกติ รถของเขาจอดอยู่ข้างทาง ไม่มีหมู่บ้าน ไม่มีต้นโพคู่ ไม่มีหีบไม้
ข้างกายเขามีเพียงผ้าแดงผืนหนึ่งพับวางอยู่บนเบาะคนขับ กับกระดาษแผ่นเดิมที่เขียนว่า เธอ ให้อภัยแล้ว
ตอนที่ 5 เสียงปลายทาง 6 โมงเช้า พงนั่งอยู่ในรถบรรทุกที่จอดอยู่ข้างทางสายเปลี่ยว ไม่มีร่องรอยของหมู่บ้าน ไม่มีผ้าแดง ไม่มี GPS ลึกลับ เขากำผ้าแดงผืนนั้นแน่น มองออกไปบนถนนโล่งๆข้างหน้า เหมือนโลกทั้งใบหยุดนิ่ง เสียงคลื่นวิทยุเริ่มแทรกเข้ามาอีกครั้ง ได้ยินฉันไหม เขาสะดุ้ง มองหน้าปัดวิทยุที่ดับสนิทมาตลอด แต่เสียงกลับยังคงอยู่ ขอบคุณนะ ที่ฟังฉันจนจบ เขาจำเสียงนี้ได้ แม้จะเบาและจางลงทุกวินาที มันคือเสียงของออน และนี่คือครั้งสุดท้าย พงสตาร์ทรถบรรทุกอย่างช้าๆ เขากำลังจะกลับกรุงเทพ พร้อมกับหัวใจที่หนักแน่นขึ้นเล็กน้อย แต่แล้วเขาก็เหลือบไปเห็นสิ่งหนึ่ง กระจกมองหลัง สะท้อนภาพเบาะข้างคนขับ ที่นั่นยังมีรอยมือเปียกน้ำพาดอยู่ เหมือนรอยเดิม เขาหยุดรถ ลมหายใจติดขัด ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเขารู้ว่าบางสิ่งยังไม่จบ 9 โมงเช้า เขามาถึงปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง เจ้าหน้าที่เข้ามาทักอย่างตกใจ พี่หายไปไหนมา รถพี่ติด GPS แจ้งเตือนว่าอยู่นิ่งตรงถนนป่าช้าเก่านั่นแต่3 วันก่อน แถมเมื่อวานมีคนแจ้งว่าเห็นรถพี่ชนอะไรบางอย่างไว้ข้างทาง ตำรวจไปก็ไม่เจอใครในรถเลย พงนิ่ง หัวใจเต้นแรง เขาจำได้ว่า คืนนั้นเขาขับเข้าไปในป่าแปลกๆ แต่ถ้านั่นคือเมื่อ3 วันก่อนแล้ว ตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้ได้ยังไง9 โมงครึ่งตำรวจมาถึง พงพยายามอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้น แต่เมื่อตำรวจเปิดภาพจากกล้องหน้ารถ พวกเขาพบเพียงวิดีโอความยาวไม่กี่วินาที ที่จับภาพรถพุ่งชนเงาร่างผู้หญิงที่ยืนกลางถนนฝนตก เสียงเบรกกรีดร้องดังสนั่น ก่อนภาพจะค้างอยู่แค่เพียงแสงไฟหน้าและเงาผู้หญิงคนนั้น ไม่มีใครเห็นภาพพงลงจากรถ ไม่มีใครเห็นหมู่บ้าน หรือใยก้าน หรือหีบไม้ แม้แต่พงเองก็เริ่มไม่แน่ใจว่า ทั้งหมดนั้นเกิดขึ้นจริง หรือเป็นเพียงการชดใช้ในนรกของจิตใจเขาเอง 10 โมงเช้า เขานั่งเงียบอยู่ในรถ เปิดวิทยุเป็นครั้งสุดท้าย ไม่มีเสียงอะไรนอกจากความเงียบ แต่ก่อนจะปิด เสียงหนึ่งเบาๆดังขึ้นจากลำโพง เธอให้อภัยแล้ว แต่สิ่งที่ยังอยู่ คือสิ่งที่เธอฝากไว้ พงหันขวับไปมองเบาะข้างคนขับ บนเบาะมีสร้อยลูกบาศก์สีฟ้า ของที่เขาเคยให้ออนเมื่อ5 ปีก่อน เขาหยิบมันขึ้นมา น้ำตาไหลอย่างช้าๆ ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะเขารู้ว่า เขาไม่ได้อยู่คนเดียวบนถนนเส้นนี้มาตลอด จบตอนที่ 5 จบบริบูรณ์ เสียงจากปลายทางไม่ได้มาจากปลายสาย แต่มาจากปลายใจที่ยังรอให้คนฟัง จำ และขอโทษให้ทัน